สวัสดีค่ะป้าตุ๊ channel นะคะ วันนี้ป้าตุ๊จะพามาทำห่อหมกปลานิลค่ะ สูตรของคุณยายที่บ้านนะคะ ทำแบบบ้านๆเราเลยค่ะ นี่เราจะตำน้ำพริกนะคะ มีข่าตะไคร้ กระเทียมหอมนะคะ เครื่องปรุงของเราจะมีใส่พริกแกงด้วยนะคะ นี่แป้งข้าวเหนียว ใบแมงลักค่ะ ตะไคร้ ใส่กะหล่ำปีด้วยนะคะ ใส่ไข่ด้วย น้ำปลาร้าด้วยค่ะ ทำสูตรบ้านๆเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราตำน้ำพริกของเรานะคะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงผสมเข้าไปด้วยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ นี่เลย สูตรของที่บ้านนะคะ ค่ะ พอหอมกระเทียมเราโขลกละเอียดแล้วนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย โขลกเลย สูตรแบบบ้านๆของเราจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรเท่าไหร่ เอาอร่อยไว้ก่อน เครื่องห่อหมกของเรานะคะ ก็จะมี นี่ ใบแมงลักนะคะ ใส่วุ้นเส้นด้วย มีกะหล่ำด้วยค่ะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ ใส่รวมกันไปเลยค่ะ ใส่ปลาไปเลย แล้วก็ ไข่ค่ะ ลืมไม่ได้เลย ใส่ไข่ไปเลย ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ข้าวเหนียวเลยค่ะ ผงนัวด้วยค่ะ ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ คลุกรวมกันเลยค่ะ คุณยายใช้มือเลย อร่อยดีอยู่แบบบ้านๆเรานะคะ คลุกไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้ว เราก็จะไปดูวิธีห่อของคุณยายเลยจ้า ไปดูเลยจ้ะ คลุกรวมแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลย อุปกรณ์ในการหมกของยายนะคะ ก็จะมีใบยอค่ะ ใบยอนี่เลยค่ะ แล้วก็ใบตองค่ะ ไม้จิ้มฟันค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีห่อของยายเลยค่ะ ค่ะ วิธีห่อของยายนะคะ วางใบตองลงไปก่อน แล้วก็ใบยอนะคะ แล้วก็ตักที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยค่ะ ผสมไว้แล้วเนี่ยค่ะ ตักลงไปใส่เลยค่ะ ยายบอกเอาหมกใหญ่ๆ เลยเนาะ
หมกเลย
แล้วก็ห่อเลยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดไว้นะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ซึ้งไว้เลยค่ะ เอาไว้นึ่งนะคะ การนึ่งเราก็จะใส่น้ำลงไปในซึ้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะยกที่เราห่อหมกไว้นะคะ วางไว้ข้างบนเลย นี่เลย แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้เลย แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ วันนี้ยายจะนึ่งเตาถ่านค่ะ ไปดูค่ะ เตาถ่านคุณยายร้อนแล้ว เราก็จะนึ่งไว้ประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะคะ ค่ะ ห่อหมกเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยแซ่บเวอร์ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ